สวัสดีครับ ผมเบิร์ดน้ำทิพย์นะครับ วันนี้ผมได้นำ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ อันนี้จะเป็นแม่พิมพ์ของทางวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพิมพ์ทรงเนื้อหา กันนะครับว่ามี มิติ มีความคม มีความชัด มีความสวยงามยังไงนะครับ มาเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พิมพ์ใหญ่นะครับ เกศไม่ทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ท่านจะมีความสวยงาม พระที่มีความสวยงามนะครับ อยากให้ท่านสังเกตที่ ฐานสิงห์นะครับ อันนี้ฐานสิงห์ จะเหมือนมีเห็นไหมครับ จะเป็นร่องลึกเลย แล้วตรงเนี้ย เหมือนจะเป็นเห็นไหมที่เขาเรียกว่าฐานสิงห์เพราะว่า เหมือนจะมีพวก ขาโต๊ะ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ ตรงเนี้ยครับ จะเป็นเหมือนขาโต๊ะขึ้นมาเนี่ยครับ เขาเรียกว่าฐานสิงห์คมขวาน แล้วความคมเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีความคม เป็นมิตินะครับลึกนะครับอันนี้ลึกนะ ฐานชั้นนี้จะลึก เห็นไหมครับ มีความลึก ด้านนี้นะครับลึก เขาเรียกว่ามิติของพระนะครับ เดี๋ยวให้ดูพิมพ์กันช้าๆนะครับ อันนี้ดูพิมพ์ก่อน คือการเล่นพระ อย่างที่ผมแนะนำนะครับควรศึกษาเรื่องพิมพ์พระ ถ้าพิมพ์เข้าเนื้อหามวลสารก็จะตามมาเองเลยนะครับโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่าการดูพระสมเด็จเราต้องศึกษาที่แม่พิมพ์พระเราจะรู้ของเอกลักษณ์แต่ละวัดได้ครับ ถ้าเราดูแต่เนื้อ บางทีเป็นพระต่างวัดแต่เนื้อเก่าก็มีนะครับ เป็นผลมะตูมนะครับ พระองค์นี้จะมีลักษณะ เอียงทางด้าน ขวามือเล็กน้อยนะครับจะมีลักษณะ เอียงเล็กน้อยตรงนี้จะขึ้นมานะครับ จะโยขึ้นมาเล็กน้อยเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมครับ โยขึ้นมาเล็กน้อย ความเก่าก็จะมีการปริแยกออกมาละอันนี้คือปริแยก สุดตัวนะครับ องค์นี้ผมตีเป็นสองคลองนะครับ ก็คือเป็นแม่พิมพ์ของวัดระฆัง แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยจะเป็นพวกโซนแก่ปูนบางขุนพรหมนะครับ เดี๋ยวมาเราซูมดูเนื้อกันดีกว่า เนี่ยครับ เนื้อหา เห็นไหมเป็นฐานสิงขึ้นมาเลยด้านข้าง เห็นไหมครับ ด้านข้างตรงนี้ คมชัดมีมิติ เข่าขวาของท่านจะนูนขึ้นมาเล็กน้อย สังเกตจะมีชายจีวรเนี่ยครับพาดกับหัวเข่าด้านซ้ายขององค์พระนี่ครับ มิติความลึกของซอกแขนซ้ายท่านจะลึกกว่า เห็นไหมครับ องค์นี้ไม่ทะลุซุ้ม อันนี้การยุบตัว การปริแยกของเนื้อพระ อันนี้ก้อนผงพุทธคุณนะครับ องค์นี้จะดูง่ายนะครับ ดูด้านข้าง เห็นไหมครับ อันนี้จะออกแก่ปูนนะครับ โซนแก่ปูน จะอยู่ในโซนของพระสมเด็จบางขุนพรหม ซึ่งองค์นี้จะได้เป็นแม่พิมพ์ระฆังนะครับ หรือพูดง่ายๆก็ตีเป็นบางขุนพรหมกุเก่าก็ได้ หรือว่าจะตีเป็นสองคลองก็ได้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะครับ เห็นไหมครับ พระถ้ามีอายุอย่างที่ผมบอกมาตลอดจะมีการงอตัว เห็นไหม จะเริ่มมีการงอตัว แอ่นตัวนะครับ เดี๋ยวไล่ดูเลย เห็นไหมครับ เริ่มโยงอตัว เดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับ เนื้อพระจะเป็นชั้นๆ เห็นไหมครับ จะเป็นชั้นละ อันนี้เกิดจากการพระมีอายุ เก่ามีอายุนะครับ ถึงจะมีลักษณะแบบนี้ได้ องค์นี้ก็จัดเป็นพระดูง่ายอีกหนึ่งองค์นะครับ ดูง่าย เดี๋ยวผมซูมเรื่องพิมพ์ทรงให้ดูนะ นี่ครับ เห็นไหม มิติของพระการตัดขอบที่ถูกต้อง อันนี้เป็นบล็อกวัดระฆังนะครับ แต่เนื้อหาจะออกไปในทางบางขุนพรหม จะตีเป็นบางขุนพรหมกุเก่าก็ได้ หรือจะตีเป็นสองคลองก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมเบิร์ด น้ำทิพย์เดี๋ยวขอจบ คลิปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ